ช่ วันนี้ฉันคือราชินีพิซซ่า เอาล่ะสาวๆออกไป เรื่องนี้ฉันจะจัดการด้วยตัวเอง มาเริ่มกัน โอ้ นี่มันอร่อยจริงๆ เป็นพิซซ่าที่น่าเหลือเชื่อ พิซซ่าของฉันทำไมเล็กแค่นั้น ฉันก็อยากกินอีกนะ ฉันจะกินทั้งสองมือเลย สุดฟิน มันอร่อยมาก พิซซ่าบินเข้ามา คำนี้ก็อร่อย เหลือแค่ชิ้นสุดท้ายแล้ว ฉันทำได้ เกือบจะสำเร็จแล้ว เหนื่อยซะแล้วอะเร็วเข้าสู้ๆจะทำได้ โอเค ฉันจะกินให้หมด แต่ว่าฉันไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว ฉันเบื่อพิซซ่าเหลือเกิน เร็วเข้าเร็วเข้าเธอทำได้ โอเคสาวๆ ฉันจัดการได้ อีกนิดเดียวเท่านั้น ฉันจะถึงเส้นชัยแล้ว ฉันคือคนเก่ง ฉันทำได้ พอกันที เธอเป็นอะไรไปอะเออ ฉันก็ไม่เข้าใจอะมาฉลองความสำเร็จกันเถอะ เธอเก่งมาก เธอสามารถกินพิซซ่าชิ้นโตคนเดียวจนหมด ใช่ เธอเก่งมาก เย้ ใช่ ฉันทำได้